โอเค หน้า 392 เนาะนะครับ ทีนี้ เราจะเข้าสู่หัวข้อนี้ครับ อันนี้คือ IP วงหนึ่ง IP วงหนึ่ง อันนี้ก็เป็น IP อีก subnet หนึ่ง เราสามารถ ทำให้มันสื่อสารข้ามวง IP กันได้ ใน Google เนี่ยมันก็จะมี IP อีก subnet หนึ่งอีกวงหนึ่ง เราสามารถสื่อสารไปยังอินเทอร์เน็ต Google ได้นะครับ มันต้องทำ route มันต้องทำ route หรือ routing ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน ถ้าถามว่า routing คืออะไร ก็บอกเป็นนกลไกในการเลือกเส้นทางของอุปกรณ์ระดับ Layer 3 คือมันต้องใช้หลักๆในเรื่องของ IP เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันก็เลยอยู่ใน Layer 3 อุปกรณ์ที่ทำ routing ได้อะไรบ้าง เช่นพวก router Layer 3 switch หรือแม้กระทั่ง firewall ไอ้พวกนี้ก็ทำได้นะครับ ถ้าถามว่าโน้ตบุ๊กทำ routing ได้ไหม คาใจไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้คาไว้ไม่ดีเดี๋ยวบางคนคิดมากอีกโน้ตบุ๊กก็ทำ routing ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ พวกคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็ทำ routing ได้ โอเค มาดูกันนิดนึงนะครับ นี่ อ๋ออยู่หน้า2อยู่หน้า2มันจะมีศัพท์อยู่คำว่า route protocol กับ routing protocol มีหลายตัวแล้ว อันนี้คือ router นะครับ router เนี่ย ผมเปรียบอุปกรณ์ layer 3 หรือว่า router หรือ layer 3 switch เนี่ย เปรียบเหมือนเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ หรือเจ้าหน้าที่เคอรี่ก็ได้อะนะครับ ผมเปรียบ route protocol เนี่ยเหมือนที่อยู่เหมือนบ้านเลขที่ ผมเปรียบ routing protocol เนี่ย เปรียบเสมือนคนที่สอนให้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เนี่ยรู้จักเส้นทาง ฟังแล้วยังดูงงๆนะครับ เราเตอร์เนี่ยเปรียบเหมือนเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ที่ไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าเชียงใหม่อยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าสงขลาอยู่ตรงไหน ภาคไหน ไม่รู้ว่ากรุงเทพอยู่ตรงไหนนะครับ เราเตอร์จะรู้ได้ยังไง ต้องมี routing protocol เนี่ยไปจัดการเขาไปสอนเขา แล้วเขาจะเริ่มรู้เส้นทาง วันหนึ่งมีจดหมายมาจ่าหน้าซองเป็น IP อะไร นี่เป็น IP เป็น route protocol นะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเชียงใหม่ต้องส่งขึ้นเหนือนะ สงขลาต้องส่งลงใต้นะครับ อันนี้คือต้องมี routing protocol มาใส่ให้เขา เขาถึงจะรู้เส้นทาง นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องของไอ้ routing protocol นี่แหละ โอเค ขออนุญาตต่อ แล้วหน้าตาของ routing table คือถ้า router มันรู้จักเส้นทางนะครับ มันจะเกิด routing table มันจะเริ่มส่งข้อมูลได้ สวิตช์ เวลามันจะส่งข้อมูล มันจะดูในอะไร table ครับ คือสวิตช์พวกนี้ที่เราเรียนกันมา เวลามันบอก เฮ้ย เข้ามาปุ๊บเนี่ย เองออกไป port นี้นะ เองถูกสวิตช์ไป port นี้นะ มันอ้างอิงข้อมูลตามอะไร table ครับ ลองคิดในใจก็ได้นะ MAC address table จำได้ไหม ไม่ได้ครับ ลืมมาแล้วแล้วแต่นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ว่ากันนะครับ มันก็คือดูจาก MAC address table แต่ถ้า router นี่คือ routing table นะครับ เวทสังเกตนะครับ เวลามันจำนะ มันจำ IP เนี่ยเป็นวง เป็นวง เป็นวง ถ้าสวิตช์นี่คือ MAC address นะครับ มันบอกว่า เฮ้ย 192.168.1.0 นะ หมู่บ้านนี้นะ วง network นี้นะ ต่ออยู่กับ port fast 0/0 ของฉัน มันจะจำอย่างนี้ 10.10.10.0 นะ นี่ อยู่ทาง port serial 0/0 ของฉัน 172.29.16 นะครับ อยู่ทิศทางของ serial 0/1 อันนี้คือ port นะครับ นี่คือเวลามันจำ เวลาจดหมายมาหนึ่งฉบับปุ๊บ บอกว่าเราเตอร์ครับ ช่วยพาผมไปหา 172.29.16 หน่อย เราเตอร์ก็จะผลักส่งข้อมูลออกมาทางด้านนี้ครับ ถ้ามีจดหมายมาถามปุ๊บ บอกว่า เออ ผมต้องการไป 10.10 นะ เข้ามาที่เราเตอร์ เราเตอร์ก็ส่งขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ไอเนี่ยเหมือนชื่อจังหวัด จังหวัด จังหวัด เพราะมันจำว่ามันอยู่ทิศทาง port ไหนของมันนะครับ มันจะมีเรื่องนี้อยู่ ต่อนะ คนที่ทำให้เกิด routing table ได้ ขออนุญาตนะครับ นี่คือ routing table ได้นะครับ มีอยู่หลายตัวมาก 1 route แบบ connected คือถ้ามี connected ตรงนี้อยู่ปุ๊บเนี่ย มันเกิด routing table ละ 2 static ถ้ามันมี static route ซึ่งเรา static route เนี่ยเราต้องเรียนนะ เดี๋ยวเราต้องเรียนกันนะครับ ถ้ามี static route เนี่ยก็ทำให้เกิด routing table ได้ มี route แบบ dynamic ก็ทำให้เกิด routing table ได้ มีหลายตัวมากนะครับ แล้ว route แบบ dynamic นะ ถูกแบ่งอีกเป็น IGP EGP มีหลายตัว มี IGP IGP เนี่ยเขาบอกว่ารันในองค์กรนะนี่รันภายนอกองค์กรเฮ้ยมันเป็นยังไงยังไม่ค่อยเห็นภาพเลยนะครับ และยังไม่จบนะ IGP มีแบบ Distance Advanced Link State EGP มีอีกครับผ่านคืออันนี้คืออะไร คืออันนี้เหมือนเป็นอาจารย์ที่มาสอนเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ให้รู้จักเส้นทางอ่ะ มันมีอยู่หลายตัวนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไม่อธิบายทฤษฎีไปค่อนข้างเยอะนะ คือผมจะให้เราไปรู้จัก static route สักหนึ่งงานก่อน ให้พอเห็นภาพก่อนนะว่าเรื่อง route เนี่ยมันเป็นยังไง และผมจะย้อนมาภาพนี้อีกทีหนึ่งอธิบายว่า เออ static route น่ะมันต่างกับ dynamic ยังไง